สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวนะคะ อุทธรณ์ที่2มาแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันจะอ่านให้ฟังค่ะต้องขอบคุณใหม่ชาละวันที่เอามาให้เราได้รู้ก่อน ค่ะใหม่ชาละวันหรือจริงๆตัวที่เข้าไปสวมคือวึงแหว่งที่เป็นแฟนของใหม่ชาละวันเนี่ยนะคะ มีการโพสต์ด่าดิฉันก่อนแล้วก็พูดถึงว่าดิฉัน ให้มอบอำนาจให้ใครตอนนั้นเขายังอยู่ในกลุ่มเขาก็จะรู้ว่าดิฉันมอบอำนาจให้ใครไปแจ้งความใคร ตอนที่ดิฉันบอกกับทนายตั้มล่าสุดก็คือบอกว่าตั้มไม่ต้องตามนะปล่อยไปเถอะสงสารเขา ตั้มก็ยังหัวเราะว่าผมนึกอยู่แล้วเชียวว่าป้าจะต้องสักวันหนึ่งจะต้องบอกกับผมแบบนี้คือเรื่องของมุนีค่ะ ถ้าไม่ตามคดีพวกนี้จะไม่ค่อยไปถึงไหนมันก็จะปล่อยให้หมดอายุไปไม่ได้มีอะไรมากมายดิฉันก็เลยบอกตั้มไม่ต้องตาม เพราะว่ารู้สึกว่า เราทุกคนก็เป็นยูทูบเบอร์ด่ากันไปด่ากันมามันก็เป็นเรื่องอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ใหม่ชาละวันหรือวึงแหว่งเอาไปด่าว่ามา เลียนู่นเลียนี่ไปเลียง่ามดากอะไรคือเข้าพวกกันจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นความรู้สึกของดิฉันที่ดิฉันตอนนั้นโกรธ ก็เลยมอบอำนาจแจ้งความ วึงแหว่งต้องไม่ลืมนะจ้าหนู หนูก็เป็นคนเย้ยวๆขอรับมอบอำนาจให้ฉัน จัดการลาเต้เพราะเธอถูกลาเต้ด่าเธอบอกว่าเธอเป็นอวตารเธอเอาเรื่องลาเต้ไม่ได้ ขอให้ฉันช่วยเอาเรื่องลาเต้ให้หน่อยเธอทำพวกนี้เพียงเพื่อจะให้ ได้บัตรประชาชนของดิฉันไปตอนนั้นดิฉันเชื่อเขา ก็มอบอำนาจให้เขาแล้วตอนนี้เป็นยังไง เอาใบมอบอำนาจบัตรประชาชนที่ดิฉันให้ไปเอามาเปิดเผยอีเพนจันอีนู่นอีนี่สารพัดที่จะสารเลว นอกจากลาเต้แล้ว เธอยังรับมอบอำนาจที่จะแจ้งความไอ้ขาหมู แล้วก็ไม่ได้ทำตามที่รับปาก ฉันต้องส่งใบมอบอำนาจเสียเงินไปกี่ครั้ง เธอรับแล้วเธอก็เฉย รอให้หมดอายุ ไปซะอย่างนั้นใบมอบอำนาจมีอายุ3 เดือน ดิฉันต้องตามว่าเฮ้ย ไปแจ้งหรือยัง ไหนอ้างว่าผัวเป็นทหารพี่ชายเป็นตำรวจไปแจ้งหรือยัง นั่นโน่นนี่ อยู่ประจำจนกระทั่งไปแจ้งเอาวันสุดท้ายก่อนที่มันจะหมดอายุแล้วก็ไม่ได้ไปตามอะไรให้ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันเองก็คิดอยู่แล้วว่ามันก็เรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรแต่อยากจะให้วึงแหวงสำเนียกบ้างว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนอย่างไรเอาแต่ด่าคนอื่น ส่องกระจกดูตัวเองบ้างนะวึงแหวงในคราบของใหม่ชาละวัน เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาอ่าน ข้อที่สองในการ ยื่นอุทธรณ์ของฝ่ายจำเลยดิฉันบอกเลยว่า เป็นความโง่มากของฝ่ายจำเลยที่อยากชนะคดีในโลกเสมือนถึงกับเอาให้อวตารชั่วๆแบบนี้เอามาเปิดก่อนให้คนได้รู้ได้วิพากษ์วิจารณ์ก่อน ไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับ ลูกความของคุณที่คุณเอาพวกนี้มาเปิด ในโลกเสมือน เพราะคดีมันอยู่ในศาลค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือใครแพ้ใครชนะในศาล ไม่ใช่ในโลกเสมือน แล้วยิ่งอ่านยิ่งเห็นความห่วยของทีมจำเลย ประเด็นที่สองนะคะด้วยความเคารพต่อคำพิพากษาศาลชั้นต้นข้าพเจ้าไม่เห็นพ้องด้วยกับความพิพากษาด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ ไม่เห็นพ้องด้วยที่ว่าพิพากษาว่าไอ้โพยมีความผิด ประมาทจนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตนะคะด้วยเหตุผลก็คือว่าจากคำเบิกความของนางสาวสาวิตรีวงศ์ศรีชาเบิกความบางท่อนบางตอนไว้ข้าพเจ้าทราบว่าวันที่ 11 พฤษภาคมเวลากลางคืนโจทก์ร่วมที่2หรือนายอนามัยและเพื่อนๆได้เดินทางขึ้นไปค้นหาเด็กหญิงชมพู่บนภูเหล็กไฟและกลับมาบ้านในช่วง 5-6 ทุ่มส่วนตัวข้าพเจ้าและโจทก์ร่วมที่2ได้เดินทางขึ้นไปภูเหล็กไฟในช่วงเช้าของวันที่ 12 โดยหาบริเวณตีนเขาและชั้นล่างกลับลงมาถึงบ้านประมาณ 7 นาฬิกา แต่จากรายงานการสรุปการสืบสวนของเจ้าพนักงานตำรวจโจทก์ร่วมทั้งสองเคยให้ สัมภาษณ์ คำว่าสัมภาษณ์กับให้ปากคำกับตำรวจต่างกันนะคะ เคยให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ช่องไทยรัฐทีวีไว้ว่าวันที่ 12 ทั้งคู่ได้ขึ้นเขาเพื่อตามหาเด็กหญิงชมพู่ ครั้งแรกตอนกลางคืนได้กลับลงมาประมาณ ตี 2 ของวันที่ คืนของวันที่ 11 ตี 2มันจะเป็นเช้ามืดวันที่ 12 นะคะ และตามหาอีกรอบในช่วงเช้ามืดเวลา 5 นาฬิกา ของวันเดียวกันซึ่งจากคำเบิกความโจทก์ร่วมที่1และข้อเท็จจริงจากการสืบสวนยังมีความคลาดเคลื่อน รายงานการสืบสวนไม่น่าจะเอาคำที่ว่าเคยให้สัมภาษณ์มันจะต้องอยู่ที่ว่าเขาไปให้ปากคำไว้อย่างไร แล้วถึงจะมีการคลาดเคลื่อนกันตรงนี้ มันมีผลต่อคำพิพากษายังไงคะ ที่สองคนผัวเมียอาจจะให้เวลาในการไปค้นหากลับลงมาคลาดเคลื่อนกันเล็กน้อยมันมีผลต่อคำพิพากษาอย่างไร มันมีผลที่ทำให้เห็นว่า จำเลยไม่ได้เป็นคนพาเด็กขึ้นไปอย่างไร ตรงนี้ที่ควรจะอธิบายค่ะ โจทก์ร่วมที่หนึ่งเบิกความว่าช่วงกลางคืน วันที่ 11 ต่อเนื่องถึงวันที่ 12 นายอนามัยได้ขึ้นเขาไปเพื่อค้นหากับเพื่อน โดยไม่ได้เอ่ยอ้างว่าตัวเองได้ขึ้นไปด้วย จริงๆมันมีอยู่แล้วทุกคนก็เล่าทุกคนก็รู้ว่าอนามัยได้ขึ้นไป และก็กลับลงมากลางดึกตอนนั้นขึ้นไปเกือบจะถึงที่ที่พบศพ แต่ ดูเหมือนจะแบตเตอรี่ไฟส่องกบอะไรพวกนี้มันหมดก็เลยลงมากัน ตรงนี้มันมีพูดอยู่ในสื่อนะคะ แต่ไม่ว่าจะมีพูดหรือไม่มีพูดหรืออะไรยังไง การที่อนามัยกับสาวิตรีอาจจะให้เวลาในการขึ้นเขาลงเขา คลาดเคลื่อนไปบ้าง เป็นเหตุให้เชื่อได้อย่างไรว่าที่พิพากษาว่าไอ้พวยเป็นคนทำนั้นเขาไม่เห็นด้วยตรงนี้เขาควรจะต้องแย้งค่ะ จากทางนำสืบเนื่องจากนายอนามัยถูกตัดชื่อ ออกจากรายชื่อพยานพร้อมพยานในเครือญาติทุกคน จึงต้องนับเอาคำให้การในชั้นสอบสวนเพื่อยืนยันที่อยู่ของโจทก์ร่วมทั้งสองในวันเวลาเกิดเหตุปรากฏว่าจากรายงานการสืบมีการระบุบันทึกรายงานการใช้โทรศัพท์ของโจทก์ร่วมที่หนึ่งระบุพิกัดตรงกับคำให้การในชั้นสอบสวนไว้ว่าเมื่อวันที่3 กค.ปี 63 ช่วงเวลาที่หมายเลขที่ผู้ใช้งานโทรศัพท์ หมายเลขจุดๆลงทะเบียนในชื่อนางสาวสาวิตรีวงศ์ศรีชาในห้วงเวลา 5 ทุ่มเศษถึงตี 2ในคืนวันเดียวกัน พิกัดสัญญาณปรากฏตรงบริเวณภูเขา และปรากฏ สัญญาณเครือข่ายอีกครั้งบริเวณบ้านพักต่อเนื่องกัน จบจนเวลา 5 นาฬิกาจึงพบเสียงสัญญาณอีกครั้ง บริเวณภูเหล็กไฟอันเป็นข้อมูลที่ยืนยันจากผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ จึงเป็นกรณีที่การให้ปากคำในชั้นพนักงานสอบสวนและคำสัมภาษณ์จากสื่อมวลชนของโจทก์ทั้งสองค่อนข้างตรงกันแต่ปรากฏว่าในชั้นพิจารณาคำเบิกความของโจทก์ร่วมที่หนึ่งขัดแย้งกันเองกับ คำให้การในชั้นสอบสวนอันเป็นเหตุ ให้การวินิจฉัยคดีอาจมีการคลาดเคลื่อน คำให้การของสาวิตรีในวันเกิดเหตุ อาจจะมีการคลาดเคลื่อนกับคำเบิกความ กับที่สัมภาษณ์ เขายกเอามาเป็นเหตุที่ว่าคำพิพากษาการวินิจฉัยคดีอาจจะมีการคลาดเคลื่อนในช่วงเวลาที่มีการตามหาผู้ตาย ดิฉันว่ามันไม่เกี่ยวเลยมันเป็นข้อสองที่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้สามารถพิสูจน์ว่าไอ้พวยไม่ผิดเลยนะคะเนื่องจากประเด็นนี้ได้มีการกล่าวมาแล้วในศาลชั้นต้นแต่ข้อเท็จจริงในฟ้องต่างจากข้อเท็จจริงในการพิจารณาคดีพยานโจทก์ร่วมที่หนึ่งได้เบิกความในประเด็นเรื่องราวความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัวว่ามือพฤติกรรมความสัมพันธ์บุคลิกภาพนิสัยใจคอแต่ละบุคคลเป็นอย่างไรรวมไปถึงช่วงเวลาเกิดเหตุบุคคลในครอบครัว มีการกระทำแบบไหนอย่างไรและอยู่ที่ไหนบ้างประเด็นที่กล่าวไว้ในข้อนี้จึงมีความสำคัญในคดีอย่างยิ่ง มีความสำคัญในคดีอย่างยิ่ง การที่สาวิตรีบอกเวลาคลาดเคลื่อนในการที่ขึ้นไปหาแล้วลงมาอะไรยังไงในวันที่11มีความสำคัญในคดีอย่างยิ่งคุณต้องการจะชี้อะไร ว่าคนที่เอาน้องไปวางไม่ใช่ผัวจะเป็นสาวิตรีกับอนามัยอย่างนั้นหรือ ที่กล่าวต่อไปนี้ ในประเด็นที่3ว่าด้วยเรื่องช่วงเวลาที่โจทก์ร่วมที่2กับพยาน ชาวบ้านช่วยกันตามหาผู้ตายในวันเกิดเหตุ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด นี่บอกเลยนะคะว่าถ้าคุณอุทธรณ์แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะเป็นเรื่องอะไรที่มันไม่ได้การอุทธรณ์ของคุณต้องการจะชี้ว่าลูกความของคุณ ไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุไม่ได้เป็นไปตามที่ ศาลชั้นต้นพิพากษา แต่สิ่งที่คุณอ้างมาแต่ละอย่างเนี่ย มันไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลย โดยเฉพาะข้อ2นี่ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ถ้าเวลาที่สาวิตรีเบิกความมันจะคลาดเคลื่อนอะไรไปบ้าง มันอาจจะเป็นการผิดหลงไม่ได้ทบทวนแต่คุณลองคิดดูเขาจะต้องซ้อมกันก่อนต้องทบทวนกันก่อน ว่าอะไรยังไง แต่การเบิกความผิดพลาดหรือผิดหลงของสาวิตรีไม่ได้บ่งชี้เลยว่าไอ้พวยบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นคุณอุทธรณ์เรื่องนี้เพราะอะไร หรือแค่จะทำให้คุ้มค่าเงิน5 ล้าน เอาข้อที่3มาไวๆนะจ๊ะวึงแหวง อวตารขี้ข้าไอ้ฆาตกร ขี้ข้าไอ้ผัวอีเถิดเอาข้อ3มาไวๆจ้ะรออยู่นะจ๊ะ